ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับการร้องเรียนจากนายภานุมาศ จันพุ่มอายุ 46 ปีผู้เสียหายนะครับเป็นประชาชนอยู่ในพื้นที่ของตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งคุณภานุมาศเนี่ยประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทในพื้นที่จังหวัดชลบุรี บอกว่าถูกฉ้อโกงจากการประมูลขายโทรศัพท์มือถือผ่านทางโลกออนไลน์จนทำให้เสียทรัพย์นะครับจำนวน 3,900 บาท คุณภานุมาศเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองเนี่ยชอบประมูลสินค้าผ่านออนไลน์อยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่เคยถูกโกงเลยสักครั้งจนมาถึงวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ได้เข้าไป ประมูลโทรศัพท์มือถือ iPhone XR 3,900 บาทนะครับผ่านทางออนไลน์ ซึ่ง หลังจากวันนั้นนะครับก็มีการประมูลผ่านในชื่อ Facebook ที่ชื่อว่า Mod Mobile จนตนเองเป็นผู้ชนะการประมูลแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นผู้ชนะการประมูลดังกล่าวนะครับจนผ่านมาจาก 14 เมษายนผ่านเรื่อยมาจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็มี Facebook ที่ชื่อว่า Mod Mobile เนี่ยทักแชทมาบอกว่าให้ทำการชำระเงินค่าประมูลโทรศัพท์โดยชำระผ่านระบบ True Money Wallet นะครับอันนี้คืออย่าไปหลงเชื่อเลยถ้าเกิดมีการให้โอนเงินผ่าน True Money Wallet นะครับ มีการบอกว่าต้องชำระจำนวน 3,900 บาทก็เลยถามกลับไปว่าขอโอนผ่านหมายเลขธนาคารได้ไหม แต่เจ้าของสินค้าอ้างว่าไม่มีหมายเลขธนาคารขอให้ชำระผ่านระบบ True Money Wallet เท่านั้น ตนเองเนี่ยไม่อยากไปเซเว่นเลยใช้แอปของธนาคารกรุงไทยที่เติมเงินเข้ากับ True Money Wallet จึงดำเนินการไปดังกล่าวจนมาถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับก็ทักไปถามเจ้าของสินค้าที่ประมูลได้ว่าทำการจัดส่งให้หรือยังหากทำการจัดส่งแล้วก็ขอหมายเลขพัสดุด้วยเพื่อยืนยันจะได้มีการนำไปตรวจสอบ ว่าส่งถึงไหนแล้วโดยเจ้าของสินค้าอ้างว่าทำการตัดยอดเงินสินค้าในวันที่ 7 พฤษภาคม จนมาถึงวันที่ 4 พฤษภาคมเวลา 7 นาฬิกาเจ้าของสินค้าทำการขอใช้เลขที่บัญชีเพื่อที่จะให้ลูกค้ารายอื่นโอนเข้าบัญชีตนเอง ให้โอนเงินผ่านระบบ True Money Wallet แต่ปฏิเสธไปเพราะหวั่นถูกโดนหลอกจนผ่านมาจนถึงวันนี้ยังไม่รับสินค้าเลยจึงทักไปถามอีกครั้งก็ไม่ได้คำตอบจากเจ้าของสินค้าและก็ถูกบล็อกแชทจนรู้ว่าเนี่ยถูกโกงแล้วจึงรีบเดินทางมาตรวจสอบและก็เดินทางมาแจ้งความที่สภ.หนองขามศรีราชานะครับ โดยคุณภานุมาศบอกว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เนี่ยหลายราย ทั่วประเทศเลยแม้กระทั่งเจ้าของร้านโทรศัพท์ยังตกเป็นเหยื่อสูญเสียเงินเป็นหลายหมื่นบาทและคนอื่นๆอีกหลากหลายรายนะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลักแสน โดยพฤติกรรมมิจฉาชีพดังกล่าวนะครับจะนำรูปของคนอื่นเนี่ยมาตั้งเป็นโปรไฟล์ของตนเองแล้วในขณะนี้นะครับยังคงเปิดให้ประมูลโทรศัพท์อยู่โดยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย ตนเองจึงอยากจะเตือนภัยไปยังนักประมูลออนไลน์นะครับให้ระวังกลโกงของมิจฉาชีพที่มาในทุกรูปแบบ โดยในช่วงโควิดแบบนี้นะครับที่มีการระบาดอยู่ทำให้หลายคนนะครับประสบกับปัญหาการเงิน จึงอาจจะมีความคิดแปลกๆผิดๆเข้ามานะครับทำให้เกิดเป็นมิจฉาชีพได้ก็ต้องมีการระวังตัวไว้ด้วยนะครับทางที่ดีนะครับหลังจากที่ประมูลได้นะครับควรจะขอบัตรประชาชนพร้อมแนบมากับบัญชีธนาคารนะครับก่อนที่จะโอนไปนะครับเพื่อจะเก็บหลักฐานแล้วก็นำไปแจ้งความได้นะครับ
เราโอนไปให้มันแล้ว มัน เราจะให้เราเป็นผู้ต้องหา และมันเปลี่ยนโปรไฟล์ไปหลายหลายโปรไฟล์แล้วโดยเอาชื่อคนอื่นโปรไฟล์คนอื่นมาแอบอ้าง หรือบัญชีคนอื่นมาแอบอ้างที่ในกลุ่มที่เขาคุยกัน ครับผม มิจฉาชีพคนโกง มันบอกผมชนะประมูลสินค้าคือ iPhone XR แล้วพอดีผม มันข้อความไม่เด้งผมมันเด้งผมก็เลยโทรถามทักทายทักไป เพราะเราเป็นคนซื้อของเฟซแล้ว ค่าโอนสับ3,900ให้โอนทาง True Wallet หมายเลขนี้ บอกว่าธนาคารอะไรโอนได้ เสร็จปุ๊บผมก็โอนไปและโอนไปทาง เข้าบัญชี True Wallet เราบอกที่อยู่เสร็จปุ๊บพอวันรุ่งขึ้น มิจฉาชีพ มาว่าเนี่ยครับลูกค้าครับ ผมขอบัญชีหน่อยครับ พอดีผมจะฝากตังเข้าให้ แล้วรบกวนลูกค้าโอนให้ผมหน่อยนี่ครับมิจฉาชีพมันใช้วิธีการนี้ให้เราเป็นแพะรับบาป อันนี้ผมก็ตามสินค้าไม่ยอมส่งตามบ่อยๆเรื่อยๆ มันก็ไม่โอนคืนมันก็บล็อกผมไปแล้ว